พอดีวันนี้ครับทุกคนคือแบบว่าเราไม่ได้อาการอะไรอยู่แล้วเราก็เลยแบบจะเซอร์ไพรส์เฮียเกมเว้ย ไอเกมมันบอกว่ารถมันยังไม่มีท่อแต่ว่าเสร็จทุกอย่างแล้วใช่ปะไอจ๊อบงั้นเดี๋ยวเราพาไปดูรถมันเดี๋ยวพี่จะรีวิวรถน้องเกมวันนี้ว่ารถน้องเกมเนี่ยนะครับผมมีอะไรแล้วบ้างนะครับมาเดี๋ยวพาไปดูครับทุกคนนี่ไงคันนี้จะเสร็จแล้ว
ใช่
เหลืออะไรคันนี้
จริงเหรอคันนี้เสร็จแล้วพี่
ก็นี่ไงตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วเนี่ยชุดสีกูก็ปงก็ปาดไปหมดแล้วเนี่ย
เอาแล้วเนี่ยพี่เนี่ย
อะไร
เนี่ยอะไรมันหายไปเดี๋ยวพี่
อ๋อพี่รู้แล้วนี่ไงก็เดี๋ยวพี่ขันให้ในเบรกหลังยังไม่ได้ขันเนี่ย
ไม่โอ้ยไม่ใช่เพลงมีเนี่ยไอ้บัง
อะไร
ลำวางเนี่ยท่อเนี่ย
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้ว อินฟินิตี้แบงค์ พอดีวันนี้ครับทุกคนคือแบบว่าเราไม่ได้อาการอะไรอยู่แล้วเราก็แบบว่าบวกมา เราก็เลยแบบจะเซอร์ไพรส์เฮียเกมเว้ย ไอเกมมันบอกว่ารถมันยังไม่มีท่อแต่ว่าเสร็จทุกอย่างแล้วใช่ปะไอจ๊อบงั้นเดี๋ยวเราพาไปดูรถมันเดี๋ยวพี่จะรีวิวรถน้องเกมวันนี้ว่ารถน้องเกมเนี่ยนะครับผมมีอะไรแล้วบ้างนะครับมาเดี๋ยวพาไปดูครับทุกคนนี่คือบ้านของพี่มหาท่านเศรษฐีสจนัมเบอร์วันแห่งขอนแก่นนะครับผมมาดูครับทุกคนนี่เป็นไงครับ
ใช่
นี่ครับตอนนี้รถพี่เกมก็ ที่พี่ทำมานะครับผมตอนนี้เป็น ที่อะไรเต็มพื้นไปหมดเลยนะครับคันนี้เราจริงๆเราทำใช้เวลาจริงๆไม่ถึง 2-3 วันหรอกแต่ว่ารออะไรมันก็เลยจะนานหน่อยนะครับนี่ครับมาดูครับทุกคนนี่เป็นไง นี่เครื่องประกอบเสร็จแล้วครับคนดูนี่ครับประกอบเครื่องโดยสจนัมเบอร์วันแล้วก็มีนี่ครับเขาเรียกอะไรนะยิงทรายมาทั้งแข้งทั้งโครงเลยนะครับผมโครงไม่ได้ยิงแต่แข้งประมาณนี้ครับทุกคนแล้วก็นะครับในส่วนของเบรกหน้านะครับนี่ครับทุกคนรถคันนี้นะครับเป็นเบรก Brembo นี่ Brembo อะไรไม่รู้ซึ่งเจ้าของรถใส่มาเองแต่ด้วยความที่ มันใส่อะไรไม่ได้เลยก็เลยต้องกึงน็อตมาใส่เองนี่เห็นไหมดูดิมาดูกึงน็อตดิน็อตกึงมือนี่สวยไหมหัวจมกึงมือ ถามว่าโก้หรือเปล่าลองดิ
กดก็
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้กึงนะกึงแค่2อันนี้กึงเองแล้วก็สร้างบูทมาด้วยนะครับสร้างบูทมาด้วยแล้วก็บูทล้อนี่ครับบูทล้อกึงมือกึงเอง แจ๋วหรือเปล่าถ้าใครอยากให้สจทำให้ก็ต้องบอกว่ามีตังค์หน่อยประมาณ40 ล้านอ่ะเพราะผมไม่ได้แอคอาร์ตอยู่ละนะ
โอ้โหพี่
รถเรือดำน้ำ
ผมจ่ายพี่ไปล้านหนึ่งแล้วนี่เมื่อไหร่จะเสร็จดิ
อะไร อะไร
คันนู้นก็รออยู่รอคิวอยู่ดิ
ก็เดี๋ยวคันนี้อยู่นี่ไงคันนี้จะเสร็จแล้ว
เหลืออะไรคันนี้
จริงเหรอคันนี้เสร็จแล้วพี่
ก็นี่ไงตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วเนี่ยชุดสีกูก็ปงก็ปาดไปหมดแล้วเนี่ย
เอาแล้วเนี่ยพี่เนี่ย
อะไร
เนี่ยอะไรมันหายไปเดี๋ยวพี่
อ๋อไอ้นี่เหรอ
ไหนพี่สั่งมาตั้งแต่วันจันทร์เหรอ
อ๋อพี่รู้แล้วนี่ไงก็เดี๋ยวพี่ขันให้ในเบรกหลังยังไม่ได้ขันเนี่ย
ไม่โอ้ยไม่ใช่เพลงมีเนี่ยไอ้บัง
อะไร
ลำวางเนี่ยท่อเนี่ย
ท่ออะไร
เอาจะให้ผมวิ่งไม่มีท่อเหรอพี่
ตัวดูดอากาศเปล่าบ้างลำไฟเออ
ท่อกรองเราไม่เคยใส่อยู่แล้ว
โอ้น่าตัว
ท่อกรองท่อกรอง
เราดูดสดท่อกรองไม่ใส่ใส่น้ำเหี้ยอะไร
โอ้ ปวด ว่าจะปวด
เอาจริงๆอ๋อท่อไอเสียก็
ท่อไอเสีย โอ้ลูกพี่ไหนพี่สั่งมาตั้งแต่วันจันทร์ด้วย
เราจะไปทริปวันไหน
พรุ่งนี้
เขาบอกว่าถึงเย็นนี้
เย็นนี้
ใช่
นี่กี่โมงแล้วเนี่ย
เย็นหรือยัง
นี่ก็5 โมงเย็นแล้วนะ
เอาแล้วทำไงล่ะก็ไม่รู้แล้ว
ไม่แล้วพี่อะ
เอา
ผมก็ต้องรอเข้ามาส่งแล้ว
แล้วเขาบอก6 โมงเขาหมดคิวส่งแล้วนี่
มันไม่ใช่ความผิดพี่เลยตอนนี้ชุดจับหลังนี่ยิงทรายอยู่ก็เดี๋ยวจะมาใส่แล้วชุดสีพี่ก็ปาดครบแล้วเนี่ยปาดสวยด้วยเนี่ยชุดข้างหน้าก็ปาดเสร็จหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยว เอาเดี๋ยวตอนเนี้ย
ปาดเสร็จแล้วเนี่ยครับคนดูอะไร
ไม่รู้ เอาเนี่ยสำคัญแล้วท่อเนี่ยท่อผม
ก็เดี๋ยวใส่ท่อ66ชัก5ไปก่อน
เฮ้ยไม่ต้อง
โอ้แล้วมันจะวิ่งได้เหรอ
เอาท่อ53ใส่ไปก่อนบ้านเดียวกัน
โอ้มันจะระเบิดไปเนี่ย
เออ
ไม่ระเบิด
ไหนมึงไปหยิบท่อบางเซ่มาที่53มันนี่ของใหม่ด้วยแล้วกูใส่ให้
โอ้ตายแล
เนี่ย้
วพี่แล้วมันจะคลาย
ไหนวะ
นั่นแหละ
ทันไหมเนี่ย
นั่นแหละ
โอ้เอามาใส่กับ
ก็ของบางเซ่นั่นแหละ
นี่
อันนี้บางเซ่ส่งมาให้ใช้เป็นท่อของหนูมหาชัย
เดี๋ยว
โอ้ย
รู้แล้วพี่หนู
หนูลำลูกกา
เออเฮียไม่มีใครแก้ให้กูก็มองอยู่
เอาลืม
กูก็รออยู่ไอ้เหี้ย
หนูลำลูกกา
กำลังอึ้งไม่ได้มันเล็กไป
ไม่มันก็แปลงได้
มันใช้ได้นี่ไงก็โอ้โหแม่งท่ออย่างนี้ด้วยเฮียเป็นไงไอ้จับมันก็เท่ป่ะ
อ้อยหัวจะปวด
สวยสวยดีนะ
นี่ไงเออแบบทรงนี้เลยบัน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 เนี่ย
โอ้ยหัวจะปวด
เอามึงเห็น LED ไหม LED ก็ทรงนี้เออเนี่ยมันจะอยู่ขึ้นมาอย่างนี้เลยเนี่ยนี่อย่างเงี้ย
เออ
จริงไหมเนี่ยพี่แล้ว
เออเอาอย่างงี้ป่ะล่ะ
โอ้ตาย ดาดขาตายแล้วดิ
เอางั้นเอาอย่างงี้ท่อมันมาส่งตั้งนานแล้ว
อ้าวเขาอยู่ไหนอะพี่
มันไม่ได้มาส่งหน้าบ้าน
ส่งทางไหน
มันมาส่งทางหลังคา
เย็ด
คือบ้านพี่เนี่ยไม่ได้แอคเคอรี่หรือว่าบริษัทขนส่งเขาจะขี่ฮอมาโร
เฮ้ย มาทางไหนเนี่ย โรยไว้เลย
ยของไว้เลย
แล้วเราต้องปีนขึ้นไปเก็บ
ไม่โรยมาถึงมือรับปุ๊บอย่างนี้
เฮ้ย
แล้วเขาจะมีเป็นกล่องเล็กๆติดมากับเชือกเป็นตัวสแกนม่านตารับ
โอ้โหสแกนมาตาด้วย
ใช่ถ้าไม่ใช่สจคือรับของที่บ้านไม่ได้
หัวจะปวด
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่าพี่กูกินน้ำเยอะไปว่ะจ๊อบ
น้ำที่อะไร
ใบบัวบก
เออ
แล้วก็อย่างนี้นะครับคนดูคือตอนนี้รถคันนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวพี่จะประกอบชุดสีแล้วเข้าไปเสร็จก็คือสามารถขี่ได้เลย
แล้วท่ออยู่ไหนพี่ตอนนี้
ก็บอกว่าท่อมันมาอยู่บนหลังคา
เอาแล้วเอาลงมาไงอะ
เอ้าไอ้เหี้ยเฟรมมึงพาไปดูดิบนหลังคา
อยู่ไหน โอ้ยเหี้ย
แล้วขึ้นยังไงอะ
นี่ขึ้นหน้าบ้าน
เอาอย่างงี้
ปีนหน้าบ้าน
พี่อะเอาคอท่อไปห้อยไว้ ที่ราวตากผ้า
ห้อยไว้ เอา
พอดีพี่พ่นสีไว้
มันไม่แห้งอ๋อ
พี่พ่นสีชมพู
ฮะ เดี๋ยวมันต้องพ่นได้ละสีชมพู
ชมพู ท่อชมพูลองไปดู
หัวจะปวด
เออ
ที่โคตรจ้าบไอ้เหี้ยเอ้ย
ไหนพี่เฟรมไปดูดิคอท่อ
กูดูทรงแล้วไม่ได้วิ่งหรอกวันเนี้ย
ไหนคอท่อสีชมพูวะพี่
เดินไปดูดิ
เชี่ยปากอยู่จริงด้วย
เฮ้ยไอ้จ๊อบ
ไอ้เหี้ยปากอยู่จริงด้วย
เออ
อ้าวแล้วไหนสีชมพู
ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่ใช่เอาได้ไงมีการพ่นหรือเปล่าเนี่ยอันนี้มันไทย
ไม่ใช่อันนี้มันท่อใครท่อเก่าท่อใหม่
ไม่
ใช่เหรอวะอันนี้มันคอท่อ35นี่
นี่ไง
ใช่เหรอวะมันสรุปมันใส่ท่ออะไรได้อะคันเนี้ย
มัน 57ไงท่อ57ไง
อ้าวแล้วไหนคออ่ะ
อ้าวแล้วไม่ไปอ่ะ
เออ
แล้ววิ่งไงอ่ะดำน้ำบุ๊บบุ๊บบุ๊บ
พี่แบงค์
อะไร
อยู่บนหลังคาจริงเหรอพี่
เอาไว้ไหนนี่
ปลายท่อเขาไม่ใส่กันหรอไอชิบหาย
เอา
เอา
ใส่แค่นั้นเหรอ
มาแค่เนี้ย
เอาไอ้เกมปีนหลังคาไปเอา
อยู่บนหลังคาแน่เลยเนี่ย
เอาปีนไป
เอาปีนขึ้นไป
เอา
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่
โอ้โห
เดี๋ยวมันจะปีนมา
ให้กูปีนตั้งนานไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงจะปีนไปไหนกัน
เอานึกว่าอยู่บนหลังคา
จะตกตายหาอยู่ละ
นี่นี่ดูท่อเบียร์ท่อซิ่งบายนน
อะไรมันอ่านว่าบีไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย เบียร์เบียร์เบียร์
เบียร์มึงอ่ะบีแม่มึงอ่ะ
เบียร์เหรอ อ๋อเหรอ หยอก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 
เฮ้ย
มันเป็นคนที่โง่ภาษาอังกฤษนะ
ไม่ได้โง่คือหยอกให้มันมีมุกหน่อย
โอ้ มาแล้ว เฮ้ยไป
นี่ก็คือเราให้แล้วอันนี้ราคาประมาณ 70,000
โอ้ยิ่งกว่าไทเทเนียมอีกเค
สุดยอดมาก กูว่านะ
มันเป็นท่อไทเทเนียมเกรดฟอส
เดี๋ยว เรา
ฟอสแบบฮะ
ไม่ต้องใส่หรอกเราไปขายดีกว่าเราไปซื้อท่อใหม่ท่อใหม่ก็ประมาณ10,000 กว่าบาทเอาเต็มที่เลย
แต่ถ้ามึงจะซื้อท่อใหม่พรุ่งนี้ไม่มีรถไปทริป
งั้นใช้ก่อนแล้วค่อยขายมือสอง
นี่อาถามว่าเป็นท่อไทเทเนียมเกรดฟอสแต่เรามาพ่นสีดำเพราะว่าเราหมกไม่เชื่อดูนี่ลุงไหม ลุงหรือเปล่าลุง
อันนี้เขาเชื่อใหม่พี่
กลับมามันดำ
นี่ลุงหรือเปล่า เฮ้ยไทเทเนียมเนี่ยมันสีผิวเดียวกันแต่พอเราขับปั๊บมันจะค่อยๆลุงนี่เว้ย
อ๋อ
ไม่ใช่ดำหรอก
ท่อใบนี้พี่ซื้อให้น้องมันไปราคาประมาณ 18,000
ใช่หรอ
เดี๋ยวโห จริงปะเนี่ย
เก่ง
โอ้
พี่มอบให้เลยแด่น้องชาย
กูได้เป็นคน
ฟรีนะ โอ้โหจริงนะเนี่ยเอาเลยนะเนี่ย
เอาเลยไม่ต้องถามมากหรอกไอ้เหี้ย
คนดูครับถ้าคนดูบอกว่าข้างในนี้นะครับมันไม่ใช่ไทเทเนียมนี่ครับอันนี้เห็นไหมครับเดินขูดอะไรไม่รู้ครับ
ขอบคุณครับ โอ้โห
เนี่ยเห็นไหมเป็นรอยไทเทเนียม
จบละ
ไม่ได้แอคมางั้นอย่างงี้เอาเดี๋ยวใส่สตาร์ทเครื่องให้ฟังแล้วเพราะรถเสร็จแล้ว
อ๋อโหรอมานานมากแล้วเนี่ย
ได้เดี๋ยวพี่จัดให้
โห ยังได้ยินเสียงแรกเริ่ม
ระดับ สจไม่เคยแอคอาร์ตสมาร์ทยัก นี่เดี๋ยวติดเครื่องให้ฟังเลย บางคนก็บอกว่าเอ้ยรถสจมันจะวิ่งได้หรือเปล่าวะแต่ว่าอันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นการสตาร์ทเครื่อง run แรกเพราะว่าเรายังไม่เคย
ยังไม่เคยอะไรเลย
ใช่มีน้ำมันเปล่าไม่รู้
น้ำมันอะไร
น้ำมันออกเทน
มันเครื่องอ่ะดีแล้ว
ออฟเทนเลยเหรอ
ใช่เราเติมออกเทน
โอ้
ถามเดี๋ยวทำไมเติมออกเทน
ทำไมอ่ะ
บ้านเรารวย
มึงขับทำไมเราต้องเงียบดิเราต้องเงียบ
มันหลุด
บ้านเรา
เล่นมุกหน่อย
มองหน้าแล้วหลุดไง
พี่ถ้าเกิดสมมติว่าพี่ใส่ท่อมาพี่จะสตาร์ทติดไหมนี่
สตาร์ทไม่ติด
เอ้า
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่า
เพราะว่า
เพราะว่า
รถไม่มีน้ำมัน
เฮ้
ไอ้ที่เฮานัดกัน
เฮ้เฮ้
ไม่น่าเล่นไรสัตว์เหมือนพวกมึงว่างอ่ะไปไหนก็ไปไปทำอะไรก็ทำไป
รออยู่นี่รอฟังเสียงรถอยู่
นี่แล้วจัดให้กำลังทำหมูใจเย็น เนี่ยเวลาจะทำอะไรรีบตลอดเนี่ย
มันไม่มีใครรีบหรอกแต่รอมานานละ
รู้ดีกับช่างทำไมท่านไม่ทำเอง
เอาใครรู้ดีไม่มีใครรู้ดีเลย รอพี่นี่
ก็นี่ไงก็กำลังทำให้นี่ไง เคาะแม่งลายหมดอ่ะ
ไทเทเนียม 18,000
เนี่ยก็คือสตาร์ทแค่ run เดียวนี่คือขึ้นม่วงเลยนะ
โอ้โห
run สองแม่งดำละ
run สามอ่ะ
โอ้โหไม่เกียม
ไอสัตว์นี่มันท่อแล้วมันถ่านเนี่ย เอาจริงพวกมึงไม่มั่นใจในฝีมือกูหรอวะ
เชื่อใจเลยใช่ไหม
ไม่เคยพูด แค่คิด
แค่คิดมึงก็ผิดไล่เนาะ เพราะเองไม่รู้ว่าพี่เป็นท่านสุลต่าน
โอ้โห
พี่ทำได้ทุกอย่างเอาประแจเบอร์12มาดิ
ผมดูจากทรงแล้วนะ
ไอ้เจ้ามึงว่าติดไหมเอากูถามมึงก่อนนะมึงว่าติดไหม
เครื่องลูกพี่
เครื่องสตาร์ทติดเปล่า มึงว่ากูจะสตาร์ทติดไหม
สตาร์ทติด
เพราะอะไรบอกคนดูเข้าไป
เพิ่งซื้อแบตมาใหม่
เพราะอะไรบอกคนดูเข้าไปจ๊อบ
เพราะพี่สตาร์ทไปแล้ว
<laughs> ไม่ใช่เฮียจ๊อบมึงอย่ามั่วยังไม่ได้สตาร์ท
เอายังเหรอ
ไอ้จ๊อบแม่งมั่วตลอดครับคนดู
สรุปว่าเรื่องจริงเรื่องไม่จริงเนี่ย
ไม่จริงไม่จริงยังไม่ได้สตาร์ทเดี๋ยวลองสตาร์ทดูเลยเนี่ย
จริงหรือไม่จริงเนี่ย
เออ
Okay.
แต่ว่าวิ่งได้หรือเปล่าไม่รู้นะพี่บอกไว้ก่อนนะเพราะว่าพี่ไม่เคยทำ125พวกเองไว้ใจพี่เองหรือว่าเอาตรงๆคือพวกเองอะ
นี่ไง
no have spirit
เจ้าแปลหน่อย
No have cerebrum
ไม่มี
สมอง
เนี่ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เอ๊ะ
เฮ้ยไม่เข้าอ่ะ
เดี๋ยวเอาอะไรเหรอล็อกสักหน่อย
มันไม่เข้าอ่ะ
อะไร
ไม่ต้องล็อกไม่ต้องล็อกงี้เลย งี้
เอา
เอา
มึงว่าติดไหม
ติด
เอาเลยนะ
ได้ปะ
เฮ้ย เฉย แอกไหม อุ้ย
โอ้ยเดินหอบ
โอ้ย
เฮ้
เฮ้ย นี่มันคือรันแรกเว้ย
อ๋อเอาเลย
รถไฟทิพย์น้ำไม่อาบของพี่เฟรมอินฟินิตี้ พี่เกม
เออ
มึงไม่แก้ให้กูเหรอ
เอา
เนี่ย นะ
ได้อยู่
ท่อสั่นว่ะไม่ได้ยึด
ใช่
ท่อมันสั่น
ใช่แล้วมัน
เฮ้ยน็อตหลุดหมดแล้วพี่แป๊บนึง
น็อตตายเอาไปน็อตหลุดทั้งคันแล้วมึง
ต้องใส่ใหม่แล้วพี่ต้องกึ่งน็อตใหม่แล้วล่ะ
มึงว่ากูแอกวะไม่เราไม่ได้ขันนี่ไว้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เออเนี่ยหลุดหมดแล้วนี่
มันหลวมหมดเลยเนี่ยยังไม่ได้ขันเลยก็สตาร์ทให้ฟังไง
อ๋อสตาร์ทไปเฉย
คือพวกมึงไม่รู้ว่ากูเป็น number one อยู่แล้วในวงการเนี่ย
นี่กลับมาหลุด
เอางี้ถ้ามึงไม่พอใจใช่ปะ
อะไร
กูกระทืบรถแม่งเลย
ว้ายเดี๋ยว
เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้ใจเย็นๆดิโอ
พี่ รถมัน้ทำมาตั้งแพงพี่ไม่เสียดายรถเหรอ
คันนี้ลงทุนไปเกือบ600,000แล้วเนี่ยหมดเลยพี่
คนดูครับพี่อะตั้งใจซื้อท่อน้องๆแต่ว่ามันทำแบบนี้กับพี่ มันชอบพูดว่าพี่แบบ ไม่เป็นคนไม่ดีอะทำอะไรหลวมไปหมดเลยอะ
พี่
แล้วกูยังไม่ได้ขันน็อตเลย
ไม่ต้องร้องแล้วไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องพี่เอ้ย
อะไร เฮ้ย เฮ้ย
สุดยอด
เฮียไป
ไอเกมนั้น1 ถึง 3แล้วโยนนะ
โยนพ่อมึงอะ
1 2แด่สจ
อย่ากูไม่เอา
โอ้ยล็อก
เฮ้ย เฮ้ย
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ทุกคนครับคือจริงๆเมื่อกี้พี่แบบว่า
เชิดโชว์เชิดโชว์
มีพลังตัวเบาลอยได้ก็อย่าลืมแอปที่ขนาดไหนแล้วอย่าลืมติดตาม Facebook ที่โชคบุญจันทร์ กด กระดิ่งด้วยที่ ช่อง Infinity Bank แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพวกคนสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ทำอะไรเกม
ฮะ
เฮ้ยมึงเอาคอนเทนต์นี่
ดี ดตะกล้อง
นะ